ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน โอ้โห วันนี้เราอยู่กับทีมสัตว์ป่าของเล่นทั้งหลายแหลก โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน แล้วก็นี่ข้างหลังมีเหล่ายอดมนุษย์ยืนคอยอยู่นะครับ ไล่จากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพี่ช้าง พี่ช้าง elephant โอ้ช้างไปแล้ว เขาจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ ไปพี่ควาย buffalo พี่ควายตามไป นี่ไอ้นี่พี่วัวนะครับ แม่วัว cow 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 ว้าวว้าวว้าวเป็นอะไรเป็นอะไรทำไมเดินถอยหลัง เฮ้ยวนมานี่แล้ว อันนี้ม้าลายโอ้ม้าลายม้าลายเฮ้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 ยพี่ช้าง นี่ก็ช้างน้อยไปแล้วนู่นไปนู่นแล้วพี่หมู หมูน้อยหมูน้อยเอ้ยหมูหนูหนูหมู นี่ช้างโอ้ยเยอะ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 จะไปเอ้ยช้างตัวนี้ไปนู่นแล้วช้างอีกตัวหนึ่งวัวอีกตัวไปนู่นแล้วนู่นไปนู่นแล้วไปไหนกันก็ไม่รู้เดี๋ยวไปตามพี่ม้ากลับมาก่อนนี่พี่ควายอยู่นี่ว้าวกลับไปหาเพื่อนไปไปเลยกลับไปหาเพื่อนพี่ควายพี่ควายอยู่นี่พี่ควายหนีมาอยู่นี่ไปเลยพี่ควายเฮ้ยพี่ช้างไปไหนช้างจะหนีเพื่อนไปไหนโอ้โหไปตามพี่ช้างพี่ควายไปโอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย